โดยช่วงที่ผ่านมานี้ได้มีการปล่อยข่าวลือกันอย่างหนาหู ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ของท่านเจ้าคุณ อีกทั้งข่าวนี้ก็ร้อนแรงมากจนทำให้หลายๆฝ่ายนั้นเชื่อถึงข่าวลือนี้กันไปตามๆกัน และที่ร้อนแรงไปมากกว่านั้นก็คือ โดยในวันนี้ก็ยังได้มีการปล่อยข่าวลือนี้ออกมาแบบถี่ยิบว่าท่านเจ้าคุณนั้นคลอดลูกแล้วเป็นบุตรชายซะด้วยแม้เรื่องสำคัญแบบนี้ซึ่งก็คงจะพลาดกันไม่ได้ซะแล้ว และก็แน่นอนว่าข่าวลือนี้ยิ่งขยายเป็นวงกว้างไปกันใหญ่เมื่อในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์หนึ่งในนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยผู้ที่รู้ถึงสถานการณ์ของวงในเป็นอย่างดี จู่ๆเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่เป็นปริศนาประมาณว่า เสียงสวรรค์แซ่ซ้องร้องสรรเสริญทรงพระเจริญจากใจเหล่าไพร่ฟ้ารัชทายาททรงประสูติเปล่งบุญญาเทพเทวาเทิดไทยร่วมยินดี คลอดแล้วเหรอคะ โอ้ยซึ่งก็เรียกได้ว่าหลังจากที่โพสต์ต่างๆที่เป็นนัยยะปริศนาเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้นพวกเขาก็ต่างได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันแบบรัวๆหมอทำคลอด confirm แล้ว คลอดที่บ้านหรือโรงพยาบาลอีอย่างครับคุณแม่งงมีคนเป็นหมาหัวเน่าแล้วหนึ่ง เห็นใน TikTok ตั้งแต่เมื่อวานบอกแบบนี้เหมือนกัน หนูเห็นใน TikTok เป็นแค่ภาพตอนเลือกซื้อผ้าอะไรสักอย่างแล้วในแคปชั่นบอกว่าคลอดแล้วไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า น้องก้อยได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคะตั้งตารอฟังสรุปท้องจริงหรอครับ ทายาทอสูร 2022 คุณได้ปลดล็อก skill สลิ่มทองคำหัวเราะอยู่นานมากเหล่ามาเบยจะอยู่ทีมเปิดหน้าหรือปิดหน้าคะ เทพเทวาร่วมยินดีเทพฮาเดสหัวเราะอยู่นานมาก บินไปซื้อนมที่สิงคโปร์ไหม โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าเสียงแตกกันเลยทีเดียวสารพัดของคำวิพากษ์วิจารณ์และก็สารพัดของการออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งก็เรียกได้ว่าประเด็นของท่านเจ้าคุณนั้นช่างเผ็ดร้อนเสียจริงๆและดีกรีข่าวลือนี้ก็ยิ่งเพิ่มความเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อในวันนี้ทางเพจสลิ่มตัวแม่สอช.เขาได้ออกมาโพสต์ปฏิเสธถึงข่าวลือนี้อย่างดุเดือด ขณะนี้กำลังมีการปล่อยข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ให้สังคมหลงเชื่อว่ามีบุคคลชนชั้นสูงคลอดแล้วข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงใครที่ปล่อย fake news นี้ระวังอาจจะต้องถูกดำเนินคดี และก็แน่นอนว่าเมื่อโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ยิ่งเหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นมีมูลความจริงใช่หรือไม่ โดยประชาชนชาวไทยบางส่วนเขาก็ยังได้เข้ามากล่าวว่า ข่าวจากสลิ่มนี่จริง 100% ครับเพราะผมมีเขยเป็นสลิ่มข้อมูลแกแน่นมาก อีกทั้งคุณมัมดิวไดอารี่เธอก็ยังได้รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ไม่ใช่คุณแม่นะคะคุณแม่อยู่แค่ชั้น3ที่เหมือนท้องจริงๆแค่อ้วนเพราะชอบซื้อโจ๊กกองปราบมาทานเที่ยงคืนค่ะ อย่าแค่ขู่ค่ะขอให้ทำจริงหาตัวมาเข้าคุกให้ได้นะคะ ละเมิดผู้หนึ่งผู้ใดต้องรับผิดชอบนะครับขาบานเกลื่อน TikTok ตกข่าวค่ะเห็นมีใน TikTok เต็มเลยจัดหนักๆครับไม่รู้จริงๆค่ะใบ้หน่อยคนใกล้ชิดนั่นล่ะ อยู่บนตึกใบหยกเหรอคะชั้นสูง โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าสารพัดข่าวลือและก็สารพัดของการออกมาแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายซึ่งก็แน่นอนว่าข่าวที่สำคัญสักขนาดนี้ ซึ่งก็คงจะมีความเป็นไปได้ที่ยากมากที่ทางราชสำนักไทยนั้นจะปกปิดข่าวนี้เอาไว้เป็นความลับวงใน อีกทั้งท่านเจ้าคุณท่านก็เป็นถึงสนมเอกที่มียศมีตำแหน่งมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีสมกับเป็นหญิงสาววงในอีกด้วย และที่มีสารพัดข่าวลือออกมาเช่นนี้ก็เพียงเพราะว่าเธอนั้นยังคงเงียบหาย และยังคงไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนก็เพียงเท่านั้นเองอีกทั้งทางราชสำนักไทยนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแถลงไข ถึงเรื่องราวต่างๆนี้ให้กับประชาชนชาวไทยทั่วไป ได้รับทราบข้อมูลกันอย่างทั่วถึง และก็แน่นอนว่าสำหรับประเด็นที่เดือดและร้อนแรงเช่นนี้ซึ่งก็คงจะต้องตามติดถึงสถานการณ์นี้กันต่อไป แบบอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียว มาต่อกันที่หนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่เดือดและร้อนแรงที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อประเด็นของหมอเหรียญทองนั้นยังไม่จบอีกทั้งก็ยังได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนดั่งไฟลามทุ่งไปเสียแล้ว เมื่อได้มีการกูข่าวว่าหมอเหรียญทองนั้นเขาได้ออกมาแบนรองเท้านันยางช้างดาวพริ้งที่ได้มีส่วนเชื่อมโยงกับราชสำนักไทย จนทำให้เขานั้นจะต้องได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากอีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นเรื่องตลกโปกฮาและทำให้เขานั้นได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกิดขึ้นมาในทันที โดยในวันนี้เขาก็สุดที่จะทนเดือดจัดเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความหาทนายความผู้ที่ต้องการหารายได้พิเศษผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาว่า ทนายความที่ต้องการหารายได้พิเศษกับผู้ที่เอาภาพตนไปทำข่าวปลอม เผยแพร่เกี่ยวข้องกับรองเท้านันยางรองเท้าอารีราชศัตรู และผู้ที่กระทำการหมิ่นหรือด่าทอต่างๆนานา การเผยแพร่ข่าวปลอมดังกล่าวเป็นการกระทำผิดกฎหมายอาญาและแพ่งวันละ 25,000 บาทนับแต่วันที่โพสต์และเผยแพร่ข่าวปลอม หรือรวมหมิ่นในโพสต์ต่างๆนะครับทั้งนี้ทนายความที่ต้องการหารายได้พิเศษสามารถเลือกดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์ได้โดยท่านสามารถเลือกจัดการเฉพาะคนที่มีอนาคตมีฐานะทางสังคมหรือทางการเงินอย่างเช่นไอ้นักร้องที่ชื่อฮาร์ทสุทธิพงศ์นักธุรกิจพ่อค้าอาจารย์แพทย์ข้าราชการเป็นต้น ทั้งนี้ผมจะคิดความเสียหายจากการเผยแพร่ข่าวปลอมนี้เป็นค่าสินไหมตามอัตรา 25,000 บาทต่อวัน นับจากวันที่แต่ละคนโพสต์หมิ่น และเผยแพร่ข่าวปลอมดังกล่าวรายได้จากผู้กระทำความผิดผมยกให้ทนายความที่ดำเนินคดี โดยไม่หักเปอร์เซ็นต์ครับทนายความที่ต้องการรายได้พิเศษจากผู้กระทำความผิดทั้งหลาย สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เอาละสิงานนี้ชาวเน็ตหลายฝ่ายและเกรียนคีย์บอร์ดพวกเขาก็ต่างใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันแล้ว อีกทั้งคุณฮาสุทธิพงศ์เขาก็ดันซวยถูกเชื่อมโยงไปถึงเรื่องนี้อีกด้วย และก็แน่นอนว่าเราลองมาเช็คกันดูสิว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้น พวกเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างแกคงชอบชุดนี้มากใส่แต่ชุดนี้กูแวะมาอ่านเม้นเฉยๆรักษาตัวเองให้หายก่อนนะก่อนไปรักษาคนอื่น คุณหมอแกคงว่างมากแบบพี่สีเนอะอนุรักษ์นิยมจะอยู่คู่กับสลิ่มเสมอนะจ๊ะ ทหารติงตองตอนแรกคิดว่าหิวแสงที่ไหนได้หิวรองเท้านี่เองก่อนเรียกตัวเองว่าหมอควรรักษาตัวกับจิตแพทย์ก่อนครับ รอดูหน้าทนายเฮียครับเหรียญเต็มอกรบกับเกิบอีกรอบเดียวกับโจนูโวเลย ในนี้ได้หมายกี่คนทะเลาะกับคนเห็นต่างไปทั่ว หนักเอาการอยู่หนักแผ่นดินขำตัวตลกมวนมวนหนักมากแล้วคับแคบถึงไม่ไปไหน สลิ่มตัวพ่อของแท้เยอะ โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าสารพัดคำวิพากษ์วิจารณ์และก็สารพัดของการออกมาแสดงความคิดเห็นซึ่งก็แน่นอนว่าประเด็นทางการเมืองของประเทศไทยในขณะนี้นั้นกำลังเดือดและร้อนแรงมาก อีกทั้งนักอนุรักษ์นิยมชาวไทยหลายฝ่ายในขณะนี้พวกเขาก็ต่างได้ออกมาแสดงบทบาท และแสดงตัวตนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กันอย่างชัดเจนดุเดือด และร้อนแรงกันแบบไม่ลืมหูลืมตาอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นเสื่อมถอยลงไปมาก